ศุกร์สวัสดีคนที่เกิดในวันศุกร์นะคะ Congratulation เพราะว่ามกราคม 2567 นี้คุณจะมีโชคดี คุณจะมีโชคลาภคุณจะมีวาจาทรงเสน่ห์ที่จะหยิบจับทำอะไร ประสบความสำเร็จ ดูเหมือนมกราคม 2567 จะเป็นเดือนของคุณจริงๆนะคนที่เกิดในวันศุกร์นะยิ่งคุณทำงานอะไรเกี่ยวกับวงการบันเทิงการสื่อสารการเจรจาการพูดคุยนะการมี connection อะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารอะไรต่างๆเนี่ยมีโอกาสเหลือเกินว่ามกราคม 2567 จะประสบความสำเร็จเลยคุณมีโชคดีมีดวงดีมีโชคลาภมีโอกาสว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือทำให้การงานธุรกิจการเงินของคุณหรือแม้กระทั่งเรื่องของความรักก็ประสบความสำเร็จด้วย ถ้าเป็นเรื่องของการงานนะเตรียมตัวเลยการงานของคุณประสบความสำเร็จแน่นอนหากหางานอยู่ได้งานแน่นอนผู้หลักผู้ใหญ่จะเห็นความสามารถผู้หลักผู้ใหญ่จะผลักดันสนับสนุนช่วยเหลือแล้วก็ให้งานกับคุณถ้าเกิดว่าคุณทำงานอยู่แล้วนะมีงานประจำอยู่แล้วมีโอกาสว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะอาจจะส่งเสริมสนับสนุนผลักดันอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีข่าวมาว่าเขาอาจจะบอกคุณว่าปีนี้จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้กับคุณเป็นไปได้ หรืออาจจะมีคนมาซื้อตัวคุณนะหรือให้งานอะไรบางสิ่งบางอย่างหรืองานพิเศษงานเพิ่มเติมให้กับคุณก็ได้เป็นไปได้เช่นเดียวกันหรือถ้าเกิดคุณทำธุรกิจต้องบอกเลยธุรกิจของคุณเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าร่ำรวย ถ้าเป็นเรื่องของการเงินนะต้องบอกเลยการเงินช่วงนี้นะยิ่งพูดยิ่งมีทรัพย์ วาจาดีเรียกทรัพย์เรียกสินเรียกเงินเรียกทองนะมีโอกาสเหลือเกินว่าวาจาของคุณนะจะทำให้คุณดึงดูดทรัพย์สินเงินทองเข้าสู่ชีวิตได้มากเลยทีเดียวนะคนที่เกิดในวันศุกร์ในเดือนมกราคม 2567 นะมีโอกาสเงินทองหลั่งไหลไหลมาเทมานะมีโอกาสว่าหยิบจับทำอะไรเป็นเงินเป็นทองมีความโชคดีมีความโชคลาภแล้วก็ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสมีโชคลาภโชคจากการเสี่ยงโชคโชคจากการเสี่ยงทายโชคในเรื่องของการเงินมีเงินหล่นทับมีโชคหล่นทับมีทรัพย์รับทรัพย์ก้อนใหญ่นะมีโอกาสที่จะมีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมามีโชคมีลาภนะขอพรพระพิฆเนศนะหรือปู่ฤาษีอะไรต่างๆนะมีโอกาสที่จะได้รับความโชคดีได้รับโชคลาภได้รับความสำเร็จ มีโอกาสเลยถูกหวยถูกลอตเตอรี่มีโอกาส นะยิ่งไปขอพรมานะหรือทำบุญเพิ่งทำบุญกลับมามีโอกาส ถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีแต่ถ้าจะระวังระวังนิดนึงระวังความอ้วน <laughs> เพราะว่าอิ่มหมีพรีมันชีวิตมัน happy สุขสันต์ก็เลยอาจจะกินเยอะนิดนึงนะ <laughs> หรือเฉลิมฉลองบ่อยนะอาจจะเป็นในลักษณะนี้นะส่วนในเรื่องของการเรียนมีโอกาสเรียนจบสอบผ่านสอบได้แน่นอน โอ้โหคนวันศุกร์ต้องบอกเลยมกราคมนี้นะสติปัญญาปราดเปรื่องนะหยิบจับทำอะไรประสบความสำเร็จการเรียนมีโอกาสที่จะเรียนจบสอบผ่านสอบได้เป็นไปดังหวัง ส่วนในเรื่องของความรักนะถ้าโสดอยู่เตรียมตัวเลยมีคนมาหลงชอบแน่นอนด้วยคารมคมคายของคุณนะคะมีโอกาสที่จะมีคนมาหลงเสน่ห์วาจาของคุณนะหลงเสน่ห์คารมของคุณ ส่วนถ้าเกิดว่าสถานะไม่ชัดเจนก็ต้องบอกเลยโอกาสชัดเจนมีนะ เผลอๆช่วงนี้พูดอะไรเข้าหูไปหมด แล้วมีโอกาสที่จะชัดเจนแบบปุบปับฉับพลันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันด้วยเป็นไปได้เช่นเดียวกันมีโอกาสพบรักเป็นคนต่างวัยมีโอกาสเช่นเดียวกันนะส่วนถ้าเกิดว่างอนกันอยู่ช่วงนี้มกราคมถ้าจะงอรีบงอจ้ะ มีโอกาสกลับมาดีกันในมกราคม2567นี้เลยนะคะ มีโอกาสที่จะได้ดีกันมันเหมือนคำพูดคำจาของคุณมันอ่อนหวานน่ารักนะหรือว่ามันมีคำพูดอะไรแล้วมันถูกอกถูกใจไปหมดอะพูดง่ายๆคำพูดคำจาที่ดีนะต้องบอกเลยส่งผลให้ถูกอกถูกใจไปหมดนะมีโอกาสกลับมาคืนดีกันหรือว่าถ้าเกิดว่านะความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วมีโอกาสสู่ขอกันมกราคมนี้มีการพูดคุยกับผู้ใหญ่แน่นอนเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่อีกจุดหนึ่งหรือมีโอกาสที่จะมีงานแต่งมีงานมงคลมีงานมั่นหมายนะหรือวางแผนหรือว่าอาจจะขอมั่นกันไว้ก่อนนะหรืออาจจะ ขอทาบทามกันไว้ก่อนมีโอกาสในเดือนมกราคม 2567 ด้วย สรุปอีกทีคนที่เกิดในวันศุกร์นะต้องบอกเลยมกราคม 2567 นี้จะเป็นดวงที่เรียกได้ว่าเป็นดวงโชคดีของคุณ เป็นดวงที่ดีเป็นดวงที่คุณจะมีความโชคดีมีโชคลาภนะวาจาจะศักดิ์สิทธิ์พูดจาสิ่งใดพูดถึงสิ่งใดขอพรสิ่งใดมีโอกาสสมดังใจปรารถนา วาจาจะเรียกทรัพย์เรียกสินเรียกเงินเรียกทองมีโชคมีลาภมีความสำเร็จนะชีวิตเบิกบานชีวิตสดใสชีวิตสำเร็จดังใจชีวิตสดใสซาบซ่าเหลือเกิน ใครรักคำนายอย่าลืมพิมพ์คำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ